ร้อยเรื่องเมืองเชียงใหม่กับอาสาสู้ฝุ่น โดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย ร่วมกับสถานีฝุ่นปีสอง ดำเนินรายการโดยธนพงษ์วังทอง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ออนแอร์ทางคลื่น เอฟ เอ็ม ร้อย ออนไลน์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม ร้อย ซี เอ็ม ยู ดอท คอม และเพจสถานีฝุ่น
สวัสดีครับ อาสาสู้ฝุ่นวันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาสาสู้ฝุ่นรายงานสถานการณ์ร้องทุกข์ร้อนใจเรื่องฝุ่นควัน ส่งต่อน้ำใจไปยังจิตอาสา พวกเราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นสื่อกลางในการช่วยกันแก้ไขปัญหาฝุ่นควันและไฟป่าภาคเหนือนะครับ พบกับผมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ ณ สถานี สื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านทางเพจสถานีฝุ่นนะครับผม พวกเราก็มีเรื่องราวต่างๆดีๆนะครับ แล้วก็เป็นสื่อกลางให้กับเครือข่ายต่างๆ รวมไปถึงวันนี้ครับ ผมได้มาสัญจรมาที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ได้มาร่วมพูดคุยกับเครือข่ายภาคประชาสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางชุมชน ภาคธุรกิจ ภาควิชาการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ และวันนี้ผมได้อยู่ที่ร้านปายคอฟฟี่สตูดิโอนะครับ จะมาร่วมพูดคุยกับทางคุณชัยวิทย์นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจากภาคธุรกิจท่องเที่ยวในอำเภอปาย แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายสภาลมหายใจปายแม่ฮ่องสอนนะครับ สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่วิทย์นะครับที่ร้านกาแฟบนท่ามกลางบรรยากาศนะครับที่สามารถมองเห็นนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภูเขาพื้นที่ป่า แล้วก็เห็นบรรยากาศท้องฟ้าของ
ครับ ครับ
อำเภอปายอย่างชัดเจนนะครับ ที่ที่ร้านของคุณคุณพี่วิทย์ด้วยใช่ไหมครับร้านปายคอฟฟี่สตูดิโอ
ใช่ครับครับ ใช่ครับ
นะครับคุณพี่วิทย์ครับวันนี้อยากจะมาพูดคุยในเรื่องของเครือข่ายที่พี่วิทย์ทำอยู่ แล้วก็ที่ร่วมขับเคลื่อนอยู่นะครับก่อนที่จะมาพูดว่าทางเครือข่ายของสภาลมหายใจปายเนี่ยครับที่พี่วิทย์ได้ร่วมก่อตั้งนะครับ
ครับ ครับ
ทำอะไรบ้างแล้วก็เราขับเคลื่อนอะไรอยู่แล้วก็ที่ผ่านมาด้วย ปีนี้สถานการณ์ของทางปายเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ช่วงต้นกุมภา
ปีนี้ ปีนี้ถือว่าเราโชคดีมากครับเนี่ยที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ ปกติแล้วทุกๆปีเนี่ย อ่า มันจะเป็นหมอกควันเยอะมากเลยนะครับ แต่ปีนี้เราถือว่า อ่า ตั้งแต่มีการตั้งกลุ่มอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็พยายามขับ ขับเคลื่อนร่วมมือทั้งความร่วมมือทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ มันทำให้เกิดความร่วมมือกันนะครับ ในการที่จะแก้ปัญหา อ่า ไฟป่าที่มันเรื้อรังมานานหลายๆปีนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยอำเภอปายเนี่ยยังมีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะนะครับเมื่อเมื่อวานที่เราเจอกันเนี่ยนะครับถนนคนเดินก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะ
ครับ
ตราบใดที่การเผาป่ายังไม่เกิดขึ้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะไม่จะไม่ออกจากพื้นที่อำเภอปายไปที่อื่นนะครับเขาก็จะใช้เวลาอยู่ที่อำเภอปายอยู่ โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราพยายามนะครับ อย่าเพิ่งมีการเผาป่าเนี่ยครับให้มันถึงสักปลายเดือนกุมภาได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่ามันจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยยังอยู่กับทางภาคเหนือของเรานะครับเรายังมีอากาศ
ครับ
ที่ดีแล้วก็ยังมีอากาศเย็นเนี่ยนะครับตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่ทำให้คนมาเที่ยวทางภาคเหนือของเรานะครับ
ครับ
แล้วทางพอพอเราเข้าหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะลงไปภาคใต้แล้วนะครับแต่ถ้าเรา เราเผาป่าเร็วเนี่ยนะครับเขาก็จะหนีควันไฟไป
ครับ
เราก็ทำให้ การท่องเที่ยวของภาคเหนือเนี่ยมันมันเสียไปนะครับไม่ว่าจะปายไม่ว่าจะเชียงใหม่ไม่ว่าจะแม่ฮ่องสอนหรือจังหวัดอื่นๆเชียงรายอะไรก็เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราเผาป่าให้มันให้มันช้าลงเนี่ยผมว่ายังไงเนี่ย เศรษฐกิจของภาคเหนือก็ยังสามารถทำเงินทางด้านการท่องเที่ยวได้อีกนะครับอีกเป็นเดือนๆเลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมอยากให้การเผาป่าเนี่ยนะครับชะลอไป
ครับ
สักเดือนกุมภาจะได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับพยายามเจรจาอยู่นะครับว่าว่าจะมีวิธีหาวิธีช่วยกันยังไงให้มันให้มันตรงนี้ให้มันเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวเขาอยู่ได้ถึงเดือนกุมภานะครับก่อนที่เขาจะลงไปปักใต้อะไรประมาณนี้ครับผมนะ
ครับ อืม ครับ นี่ก็เป็นการขับเคลื่อนที่ที่
ครับ ครับที่ที่เราเริ่มเริ่มเริ่ม
ที่ที่เราเริ่มนะครับโดยเป็นประเด็นใช้ใช้นักท่องเที่ยว
ครับผม ใช่ครับใช่
ในเป็นเป็นเป็นควบคู่และคู่ขนานกับทำให้อากาศที่ดีแล้วก็ยัง
ครับ ครับผม ใช่ใช่
ยังยังมีคนอยู่นะครับโดยเฉพาะช่วงโควิดเหมือนที่พี่วิทย์บอกว่าที่ที่ผ่านมาในช่วงนี้ทางนักท่องเที่ยวของเรานี้ก็ยังมีอยู่
ครับผม ครับผม ครับ โอ้ ครับผม
ถือว่ายังยังอยู่ในเกณฑ์ดี
ยังเยอะอยู่ครับยังเยอะอยู่ครับ
ครับ ถ้าถ้าฝุ่นควันมานี่ก็น่าจะ
เขาก็ลงปักใต้หมดเลยครับผม
หายแล้วก็กลับลงภาคใต้กลับแล้ว
ใช่ใช่
นอกนอกจากในส่วนของภาคธุรกิจได้ร่วมขับเคลื่อนในเรื่องนี้ครับ โดยเฉพาะในเครือข่ายของปายประเด็นอื่นนี้ที่เราทำมานี้ได้ทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ ก็พยายามอีกคิดว่าในอนาคตเราพยายามจะรณรงค์ให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับว่าเรื่องไอ้ปัญหาหมอกควันเนี่ยมันมีผลกระทบกับสุขภาพร่างกายยังไงนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวพอดีคุณพ่อเนี่ย
ครับ
เป็นโรคเกี่ยวกับปอดก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ยนะครับ
ครับ
อาการก็คือว่า หายใจไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องใช้เครื่องมือใช้เครื่องออกซิเจนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราเห็นปัญหาแล้วว่าคนที่เป็น
ครับ
สุขภาพปอดไม่ดีเนี่ยเวลาก่อนจะเสียเนี่ยมันทรมานมากนะครับ ใช้คำพูดเปรียบเปรยอย่างนี้ละกันว่า เขาเขาจะรู้สึกเหมือนเอาเขาไปอยู่ใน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 โรงโรงแล้วก็ตอกฝาปิดไว้นะครับคือหายใจไม่ออกเลย
ครับ
ทุกคนในห้องเป็นปกติแต่เขาเนี่ยเขาออกซิเจนเท่าไหร่เขาก็ไม่พอนะครับ
ครับ
ผมว่ามันเป็นการตายที่ทรมานยิ่งกว่ามะเร็ง อีกนะครับ
ครับ
เป็นมะเร็งเนี่ยเขายังบล็อกร่างกายไม่ให้เจ็บปวดได้นะครับแต่การที่คนเราหายใจไม่ออกเนี่ยนะครับคือสูดออกซิเจนเท่าไหร่ก็ไม่พอเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก่อนอาการเนี่ยมันก็คือว่าใช้เครื่องออกซิเจนเนี่ยนะครับที่บ้านเนี่ยยังพออยู่แต่พอระยะสุดท้ายเนี่ยออกซิเจนบ้านเนี่ยไม่สามารถผลิตออกซิเจนให้ให้กับคุณพ่อพี่ได้นะ
ครับ อืม
ต้องไปที่โรงพยาบาล
ครับ
คือจ่ายออกซิเจนเป็นถังๆนะครับเพื่อเพื่อจะให้คุณพ่อหายใจได้เนี่ย
อืม ครับ
นะครับแต่ขณะนั้นเขาก็ยังรู้สึกไม่พอนะครับเขาจะรู้สึกทรมานร่างกายอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ครับ
ใช้คำว่าขอตายเลยนะครับก่อนจะเสียเนี่ย
อ๋อ ครับ
อันเนี้ยผมผมอยากจะถ่ายทอดภาพเนี่ยให้กับ พี่น้องประชาชนเนี่ยในภาคเหนือเนี่ยที่จะต้องสูดควันพวกนี้เข้าไปในระยะยาวๆเนี่ยนะครับว่า บทสุดท้ายเนี่ยถ้าเราไปเจอกันอย่างเงี้ยผมว่าไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับนะอันนี้
ครับนี่ประสบการณ์จริงของคุณชีวิตเลยครับที่ที่คุณพ่อนี้
อันนี้ประสบการณ์จริงจากชีวิตผมเลยนะครับ
เขาเรียกว่าป่วยจาก
ป่วยใช่ใช่
มะเร็งปอด
ไม่ไม่ได้เป็นมะเร็งก็คือถุงลมโป่งพอง
เออเขาเรียก ถุงถุงลมโป่งพองนะครับแล้วก็มีทาง
ครับผม ครับ
คุณหมอได้วินิจฉัยว่าเรื่องของการหายใจอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น
เนี่ยอันนี้อันนี้คือคือเราไม่อยากให้ภาพนี้เกิดกับตัวเรานะครับคนรอบข้างเราแล้วก็คนที่เรารู้จักเนี่ยอันนี้อันนี้คือคือ ประเด็นส่วนตัวเลยที่อยากจะเข้ามาพัฒนาเรื่องไอ้ การทำให้อากาศมันดีขึ้นนะครับ
อืมครับแล้วก็สร้างความตระหนักเรื่องความรู้ปัญหานี้ที่เรื่องอากาศที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วนอกจากทางภาคธุรกิจกับภาครัฐนี่ส่วนในเครือข่ายสภาลมหายใจปายนะครับเราได้ร่วมมือกับเออทั้งหน่วยงานเด็กเยาวชนโรงเรียนสถานศึกษาอะไรด้วยไหมครับ
นะครับ ใช่ใช่ให้ความรู้กับอ่า ใช่ใช่นะครับ ก็ก็อันนี้เป็นอนาคตที่เราจะต้องเข้าไปนะครับก็จะต้องต้องมันต้องสร้างความร่วมมือกันให้ได้นะครับ
อืม ครับ
ถ้าเราทำคนเดียวยังไงก็ไม่สำเร็จครับนะครับเราต้องต้องพยายามจะต้อง
ครับ
อ่าหากลุ่มที่เขาคิดเหมือนเราเนี่ยนะครับให้ความรู้เขาแล้วก็ให้เขามาช่วยกันนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันในทุกประเด็นนะเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง
ขับเคลื่อนไปด้วยกันใช่ใช่ มันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแล้วมันเป็นเรื่องของของคนทั้งประเทศเลยตอนนี้นะครับ
นะครับ ทุกคนเนาะทั้งประเทศ
แม้กระทั่งกรุงเทพเองก็ประสบปัญหาเดียวกันนะครับ
ครับเรื่องฝุ่นควัน
แล้วที่ผ่านมาจากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ปัญหาหมอกควันเรามันเยอะเนี่ยนะครับเพราะว่าเรามาเผาในช่วงอากาศเย็นนะครับ
ครับ
ใบไม้ ใบหญ้าต่างๆในภูเขาเนี่ยนะครับมันยังมีความชื้นอยู่ นะครับเหมือนเราไปจุดไฟเผาใบไม้เนี่ยที่มันเปียกเนี่ยควันมันจะเยอะมากกว่าใบไม้ที่แห้งสนิท
ครับ ครับ
อันนี้นะครับ ก็อยากจะ เข้าไปทำความเข้าใจกับทางหน่วยราชการนะครับ
ครับ
ที่ที่ที่รวมทั้งผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งหลายนะครับให้ตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ผมว่าจริงๆแล้วการที่เผาในหน้าร้อนเนี่ยมันเหมาะสมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ใช่มาเผาในหน้าหนาวนะครับอย่างหน้าหนาวเนี่ยเราจะเห็นควันมันลอยขึ้นไปนะครับ
ครับ
แต่มันไม่ขึ้นฟ้านะ
ครับ
อย่างที่ปายเนี่ยผมมีภาพหลายๆภาพเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งภาพให้ให้น้องๆดู
อืม ได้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 ครับ
นะครับควันมันจะขึ้นไปแล้วมันหักเลย กองไฟนิดเดียวเนี่ยสามารถแผ่คลุมพื้นที่
อืม เพราะมันกดกดอย่างนี้
มันกดมันกดเลยครับ
แล้วก็มันก็ไปไหนไม่ได้มันก็แพร่
มันไปไหนไม่ได้มันก็แผ่อยู่อย่างเงี้ยครับจนกว่าจะอากาศเปิดมันถึงจะคายออกนะครับอันเนี้ยอันนี้อยากอีกเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่อยากจะ
ครับ อืม
สร้างความเข้าใจให้กับชุมชนชาวบ้านนะครับว่าอันเนี้ย
ครับ
ถ้าเราเผากันเยอะๆเนี่ยมันก็กดสุดท้ายมันก็กดลงมาในหุบ
ครับ
ปายกับเชียงใหม่เนี่ยเป็น ลักษณะภูมิประเทศคล้ายๆกัน
ครับ เป็นแอ่ง
เป็นพื้นที่แอ่งกระทะครับเพียงแต่ปายเนี่ยเป็นแอ่งกระทะเล็กกว่าเชียงใหม่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อากาศจะระบายออกในช่วงอากาศเย็นๆเนี่ยมันแทบไม่มีเลยครับมันื
แอ่งกระทะครับ ครับ อ ม
มันถูกภูเขาล้อมสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ
ครับ
อันเนี้ย เราเคยขึ้น ค่า พี เอ็ม เนี่ยนะครับค่าหมอกฝุ่นเนี่ย
ครับ
เป็นพันครับที่นี่แต่เราไม่เคย
อืม
ออกสื่อ
ออกสื่อ
สื่อก็เลยไม่รู้นึกว่าเชียงใหม่นี่เป็นเมืองที่อันตรายที่สุดในในประเทศไทยจริงๆไม่ใช่ครับปายครับ
ครับ
ขึ้นถึงพันครับในห้องนอนพี่เลย
อืม ครับ
นะครับแล้ว เราต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศมาช่วยสองตัว
อืม
ขนาดนั้นก็ยังสี่ร้อยอยู่นะครับ
อ๋อ ครับ
คืออุปกรณ์อะไรไม่สามารถช่วยเราได้เลยนะครับ
ครับ ปายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เรื่องของมลพิษฝุ่นควัน
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่
เข้มข้นมาก ครับ
เองก็ดีนะว่าโดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวหน้าหนาวเนี่ยความกดอากาศ
ครับผมครับ ครับ
มันมีเยอะก็มันไม่ไปไหนมันก็อยู่แอ่งที่ปายนี่แหละนะครับรวมถึงอาจจะเป็นปัจจัยภายนอกรอบข้างที่อาจจะข้ามเข้ามาด้วยนะฮะ
ครับ มันไม่ไปไหนมันอยู่กับเราเนี่ยครับ ครับ ครับผม ครับ
อันนี้ก็ทำให้ทางปายที่ต้องเริ่มมีการขับเคลื่อนรวมพลังโดยเฉพาะเรื่องของรวมพลังเครือข่ายทุกภาคส่วน
ครับครับผม
แล้วก็เรื่องความรู้ความเข้าใจที่ต้องเข้าใจให้มันให้มันสุดเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเผาจุดเล็กๆ
ครับ
เหมือนที่พี่วิทย์บอกนะครับก็สามารถสร้าง
ใช่ใช่ สร้างมลภาวะครับ
ฝุ่นควันมลมลพิษ
ครับผม
ได้เต็มเมืองปายของเราด้วยนะครับเรื่องของการเผาโดยเฉพาะหน้าหนาวกับเผาหน้าหนาวหน้าแล้งเนี่ยมันก็ต่างกัน
ใช่ครับครับ ครับ ครับผม ครับ
มันเกิดปัญหาส่งส่งมลพิษมันก็ต่างกัน
จริงๆหน้าหนาวเนี่ยถ้าจะเผานะครับมันต้องให้ท้องฟ้าเปิดก่อน
ครับ
แล้วเวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะเป็นประมาณสัก สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยครับควรจะเผาได้แล้วแต่ปรากฏว่าเราก็ไป ห่วงเรื่องดาวเทียมจะมาจับฮอตสปอตเนาะ
ครับ
เราก็ต้องไปเผาหลังบ่ายสองพอไปเผาหลังบ่ายสองห้าโมงเย็นเนี่ยอากาศมันกดอีกละนะครับบ่ายสองบ่ายสาม
ครับ
แล้วถ้าไฟมันไม่ดับล่ะครับใช่ไหมครับมันก็ยิ่งกดลงมายิ่งเผาข้ามคืนไปอีกยิ่งสร้างปัญหาหนักเลยนะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะเข้มข้นอยู่ในในแอ่งกระทะของปายเนี่ยครับครับ
ครับ ดังนั้นก็จึงเป็นเขาเรียกว่าภารกิจร่วมที่ทางเครือข่าย
ครับผมครับอยาก
สภาลมหายใจปาย
อยากจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปคุยกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับ
ครับ ครับ
ให้ให้ตระหนักตรงอันนี้นะครับ
ครับ
ให้ช่วยกันแก้นี้ผมว่าถ้ามันเผาแล้วมันลอยขึ้นฟ้าไปนะเหมือนในอดีตที่เขาทำกันเผาหน้าร้อนอะไรเงี้ย
ครับ
หมอกควันมันจะไม่เข้มข้นกับเรานะครับชีวิตเราก็ยัง
อืม ครับ
เพราะว่าเราอยู่กันมาเป็นร้อยร้อยพันพันปีได้เนาะมันก็เราก็อยู่กับหมอกควันนี้มาตั้งนานแล้ว
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเขาไม่ทำหน้าหนาวกันผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ อันนี้ก็
ต้องจะ ต้องมาช่วยช่วยกันตรงนี้นะครับให้มัน
ครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ทางปายนะครับที่อาจจะต้องขับเคลื่อนกันไปทำความความเข้าใจ
ครับผมครับ ครับ
แล้วก็
ครับ
แก้ปัญหาไปด้วยกัน โดยเฉพาะในพื้นที่ปายที่ถือว่าเป็นอีกแอ่งกระทะหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับ
นะครับในของภาคเหนือของแม่ฮ่องสอนของ
ครับ ครับผม
ของอำเภอปายเช่นกันนะครับ
ครับ
ก็วันนี้วันนี้ที่เราได้สัญจรมาทางปายแม่ฮ่องสอนนะครับ มาพูดคุยกับเครือข่ายสภาลมหายใจปายนะครับ มาคุยกับพี่วิทย์วันนี้
ครับ
สถานการณ์วันนี้ก็ยังเป็นอากาศที่ดี
ดีมาก ๆครับปีนี้ครับผมครับ
ดีดีมากๆอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังเห็น
เยอะครับเยอะมากครับ
ถนนคนเยอะ คนเดินนะครับเยอะอยู่เช่นกันนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทางเครือข่ายนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ทางอำเภอปายแล้วก็พี่น้องประชาชนต่างๆนะครับ
ครับผม
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็นี้ถือว่าเป็นอีกการขับเคลื่อนหนึ่งนะครับ กับทางภาคธุรกิจ แล้วก็ถือว่าเป็นเครือข่ายภาคประชาสังคม
ครับ
ของพื้นที่อำเภอปายที่ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ที่เจอปัญหาแล้วก็สถานการณ์เรื่องของค่าฝุ่น
ครับผม
พี เอ็ม สองจุดห้า หนักเช่นกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วิทย์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ถือว่าเป็นอีก ท่านหนึ่งนะครับในนามภาคธุรกิจที่ร่วมก่อตั้งเครือข่ายสภาลมหายใจปายของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีลักษณะเฉพาะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ถือว่าเป็น เคยมีฝุ่นควันขึ้นสูงพันกว่ามาแล้วเหมือนพี่วิทย์เคยบอก แล้วก็เป็นพื้นที่นะครับที่เคยมี เออเขาเรียกว่าจุดเผาไหม้ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เราพยายามจะมาสร้างเครือข่ายอีกหนึ่งพื้นที่นะครับในวันนี้นะครับ นอกจากการขับเคลื่อนในพื้นที่อำเภอปายแล้วนะครับ ในทางพูดคุยแลกเปลี่ยนของภาคประชาสังคมเช่นกันนะครับในในวันนี้เลยครับนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ วันนี้ก็ได้มีเวทีแลกเปลี่ยนนะครับ มาตรการจัดการไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กปี สองห้าหกหก นะครับที่โรงแรมฮอลิเดย์การ์เด้นที่เชียงใหม่นะครับ ก็ จัดขึ้นโดยมูลนิธิพัฒนาภาคเหนือนะครับ ร่วมกับเครือข่ายภาคประชาสังคม แล้วก็ภาควิชาการหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับ ก็ได้มีหลายๆหน่วยงานมาร่วมแลกเปลี่ยนกันในหลายหลายๆประเด็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากสำนักงาน สิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งเชียงใหม่นะครับ ตัวแทนของทางภาควิชาภูมิศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทางท่านอาจารย์พลพัฒน์นะครับ ตัวแทนจากทสจเชียงใหม่นะครับ ท่านผอสมคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์ภูมิภาคเพื่อการศึกษานะครับ ด้านภูมิอากาศ แล้วก็สิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตัวแทนของ สภาลมหายใจเชียงใหม่ครับ ท่านอาจารย์ชัชวาลทองดีเลิศ แล้วก็ตัวแทนชุมชนนะครับ จากทางบ้านกลางอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ ของคุณสมชาตินะครับ ที่จะได้มาแลกเปลี่ยนกันในหลาย ๆ มิตินะครับ ห้าหก มิตินะครับ ก็ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันที่เชียงใหม่ แล้วก็จะไลฟ์สดผ่านทางเพจมูลนิธิ มูลนิธิพัฒนาภาคเหนือนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดสนใจก็สามารถเปิดควบคู่ติดตามไปกับรายการอาสาสู้ฝุ่นของเราได้เลยนะครับ หรือว่าไปชมย้อนหลังได้เลยนะครับของวันนี้นะครับ ก็สำหรับอาสาสู้ฝุ่นเรานะครับ เป็นพื้นที่กลางนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชุมชน โดยเฉพาะการทำแนวกันไฟ นะครับปกป้องผืนป่าของแต่ละชุมชนในพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็เหมือนที่ผมเคยประชาสัมพันธ์ไว้ครับไม่ว่าจะเป็นเชิญชวนร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็การเขาเรียกว่าร่วมแรงนะครับส่งต่อน้ำใจไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับอุปกรณ์ต่างๆติดอาวุธให้กับอาสาสู้ไฟในปีนี้นะครับก็เมื่อวันที่ห้าที่หกที่ผ่านมาเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นทางเครือข่ายสภาลมหายใจเชียงใหม่นะครับที่ไปร่วมทำกิจกรรมกับทางเครือข่ายสิ่งแวดล้อมม้งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางพื้นที่อำเภอ หางดงตำบลบ้านปงนะครับที่เป็นพื้นที่เชิงดอยสุเทพนะครับ ก็ วันเดียวกันครับวันนี้ครับวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับทางเครือข่ายม้งโดยเฉพาะบ้านดอยปุยนะครับที่ ตั้งแต่ที่เราเคยคุยกันเรื่องของการทำแนวกันไฟมีจริงหรือไม่นะครับที่ทางตัวแทนชุมชนนะครับของบ้านม้งดอยปุยก็คือพ่อหลวงเมธาพันธ์เนี่ยก็ได้มาพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับว่าปีหนึ่งเขาทำอะไรบ้างนะครับวันที่เจ็ดนี้เขาก็จะเริ่มทำกันอีกครั้งเป็นครั้งแรกของปีนี้แล้วก็จะทำกันไปเรื่อยๆนะครับก็ท่านใดสนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งบ้านม้งดอยปุยก็ทุกท่านเคยได้ยินครับเคยไปเที่ยวอยู่แล้วนะครับก็เลยจากวัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้นไปนะครับอันนั้นก็เป็นพื้นที่ของบ้านดอยสุเทพนะครับบ้านดอยปุยของตำบลสุเทพครับก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้ติดต่อไปทางสภาลมหายใจได้ติดต่อมาทางอาสาสู้ฝุ่นเราก็ได้นะครับผมแต่ วันนี้ผมยังอยู่ที่ปายอยู่ครับถ้าไม่อยู่นี้เราจะมีทีมอาสาไป ร่วมกิจกรรมเขาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเขาทำแนวกันไฟเสร็จในช่วงบ่ายๆวันนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับแล้วก็มาเล่าเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ครับยังมีวันที่สิบเอ็ดนะครับที่น้องๆจากสาขานิเทศศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่จะไปร่วมทำแนวกันไฟร่วมกับไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะครับในพื้นที่บ้านม่วงคำตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมเชียงใหม่นะครับทางสภาลมหายใจก็จะไปร่วมแล้วก็อาสาสู้ฝุ่นสถานีฝุ่นของเราก็ไปร่วมเช่นกันอันนี้ อาสาสมัครหรือพี่น้องท่านไหนอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งก็ติดต่อแล้วก็ไปพร้อมกับผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเอารถผมไปร่วมนะครับแล้วก็ส่งต่อน้ำใจนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มของเฮงที่เคยมอบให้กับเรามาแล้วก็เราก็จะไปส่งมอบต่อในครั้งนี้ด้วยนะครับ วันที่สิบเก้าครับ สิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับจะทำพร้อมกันนะครับในพื้นที่ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงนะครับจะทำแนวกันไฟต่อต่อต่อกันทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับนี้ใครสนใจก็ สามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราได้นะครับกับ อาสาสู้ฝุ่นแล้วก็สภาลมหายใจของเชียงใหม่ด้วยนะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับทางดอยกอมแม่เหียนะครับรอยต่อกับตำบลบ้านปงอำเภอหางดงนะครับแล้วก็ บ้านห้วยอีข้างต้นเดือนมีนาคมครับวันที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตพื้นที่นะครับที่ได้ฝากประชาสัมพันธ์นะครับการทำแนวกันไฟของแต่ละชุมชนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนี่ยครับช่วงที่ผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางเครือข่ายสภาลมหายใจเชียงใหม่นะครับเขาก็ได้ประชุมเปิดวงอู้จ๋านะครับพอไปตั้งหน้าสภาลมหายใจเชียงใหม่เขาก็ได้คุยกันกับภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เมืองในพื้นที่ชุมชนนะครับก็มีหลายๆเครือข่ายได้มาคุยกันนะครับอันนี้ก็ คุยกันในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีหลายๆประเด็นที่ได้พูดคุยกันออกมารวมถึงก็ในวันเดียวกันครับผมก็ไปร่วมด้วยนะครับก็มีท่านที่สนใจนะครับอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำอาสาก็ติดต่อผมมาครับนะครับในวันนั้นผมก็แนะนำตามตารางทุกท่านนี้ไปนะครับก็เหมือนที่ผมบอกนะครับเราก็อยากจะเป็นสื่อกลางแล้วก็จะไปร่วมกิจกรรมแบบนี้พร้อมกันนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับทาง เบอร์โทรศัพท์ของอาสาสู้ฝุ่นเลยครับศูนย์ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด เก้า นะครับสถานีฝุ่น อาสาสู้ฝุ่นนะครับกับผม น้องเอิร์ธนะครับแล้วก็สำหรับช่วงสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกครับอาสาสู้ฝุ่นของเราก็ ยินดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชนสู้ฝุ่นสู้ไฟหกหกนี้นะครับก็ท่านใดสนใจแล้วก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะส่งต่อน้ำใจส่งต่อแรงนะครับส่งต่ออุปกรณ์เครื่องดื่มเครื่องใช้นะครับอาหารต่างๆให้กับอาสาที่ไปร่วมทำแนวกันไฟนะครับในแต่ละพื้นที่ตลอดจนการดูแลไฟดูแลแนวกันไฟแล้วก็ ลาดตระเวนเฝ้าระวังนะครับตลอดช่วงฤดูฝุ่นนี้ตั้งแต่กุมภาพันธ์จนถึงเมษายนในช่วงปีนี้นะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะร่วมมาพูดคุยกันในรายการอาสาสู้ฝุ่นกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นการขับเคลื่อนประเด็นอะไรเครือข่ายไหนหรือท่านอยู่ในพื้นที่ไหนนะครับถ้าเราไปหาไปเจอได้เหมือนมาปายวันนี้ก็ เราก็พยายามอยากจะไปหาแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนดูสภาพบริบทพื้นที่นะครับดูเครือข่ายที่ขับเคลื่อนเพื่อสู้ไฟสู้ฝุ่นร่วมกันต่อนะครับหรือไม่ได้แล้วก็โทรศัพท์นะครับโฟนหากันก็ได้นะครับเราก็ยินดีและก็พร้อมคุยกับทุกท่านนะครับและสำหรับช่วงบ่ายของวันนี้นะครับผมก็จะได้ไป พบปะนะครับแล้วพูดคุยนะครับกับทางสถานีควบคุมไฟป่าของอำเภอปายนะครับจะนำน้ำที่เราได้รับมอบจากเฮงอาสาในอาทิตย์ก่อนนะครับไปส่งมอบกับให้กับพี่ๆนะครับเจ้าหน้าที่ของสถานีควบคุมไฟป่าอำเภอปายเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกำลังแรงเนาะแล้วก็คอยสนับสนุนพี่ๆที่ดูแลเรื่องของไฟป่าในพื้นที่อำเภอปายต่อไปนะครับสำหรับ ในพื้นที่แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับสถานีควบคุมไฟป่าของปายเนี่ยมีความพร้อมอย่างไรนะครับเตรียมการอย่างไรใน ฤดูฝุ่นควันไฟป่าหกหกนี้นะครับเดี๋ยวจะ มาพูดคุยกับพี่ๆนะครับของสถานีต่อแล้วก็ได้มาพูดคุยกันต่อไปฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ร้อยเรื่องเมืองเชียงใหม่กับอาสาสู้ฝุ่น โดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย ร่วมกับสถานีฝุ่นปีสอง ดำเนินรายการโดยธนพงษ์วังทอง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ออนแอร์ทางคลื่น เอฟ เอ็ม ร้อย ออนไลน์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม ร้อย ซี เอ็ม ยู ดอท คอม และเพจสถานีฝุ่น